ตลาดนัดส้มป่อยน้อยวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 ครับผม
เพิ่นเรียนทั้งลูก ขายเหรอ
ใครเหรอ
ควายเอากาแฟมา
ใจอ
ส่ล่ะ ใส่ล่ะใส่ล่ะใส่ล่ะตัวใดขายตัวใด
เอากาแฟมากิน
ขายตัวใด
จกมาจกมาสิไปซื้อ
ขาย
เพิ่นว่า6,500
แม่ลูกบ่
16,600ให้ห้อยจอแล้วก็ยืนอยู่นี่ล่ะ
ตัวใด
แม่ลูกแม่ลูก 16,600
ขายแล้ว
ขายแล้วขาย
ขายแล้ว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 
ไปมาต่อแม่มันไว้ว่าสิล้มมาเอาเนี่ย
แล้วตัวนี้เหลือตัวใด
ตัวนี้จังหวะตัวนี้จังหวะ
ตัวนี้นั่น2,000
12,000
12,000โอ้ได้ราคาได้อยู่ได้พี่น้องราคาห้องได้ บ่แม่นราคาขายได้ บ่แม่นว่า ผมบอกว่าราคา12,000คือแพงแท้ว่าอันนี้เขาห้องไว้ซื้อ เจ้าสิต่อเท่าใดก็
เออ
เจ้านั่นเนาะ
กันแข่งขายเพิ่นบ่
ประกันขายของครับ
เออ
ประกันทุกอย่างตำนี้ประกันตำนี้
ประกันทุกอย่างเด้อพี่น้องครับ12เครื่องดำปื้อๆเนาะแม่สาวที่เนาะ7-8 ปีแล้วบ่เฮ้ย
ปีละบ่
ปีแล้วบ่หัวหน้า
ประมาณปีนึงเนี่ยประมาณ
อุ้ย <laughs> จับชิมนี่ <laughs> จับจิ้มมันเนี่ยเมื่อกี้ว่าปี12,000เอ้ามองขายกันมองขายกันสิประมาณหมื่นโผล่มาหน่อยนึง
แม่น
เออ
ลูกกระทบลูกกระทบ
ลูกกระทบมาเด้อพี่น้องครับเลขมาเลขมาเลขมาเฮ้ยนั่นว้าวท่านทุดความแล้วส้นเฮาเลย <laughs> โอ้ย12เอาเบอร์กันเร็วเบอร์กัน
เอาเบอร์ไว้เพิ่น
เบอร์มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เบอร์
061
061
221
221
3890
เอาไหม
3890
เอาออกมาก่อน
061 221 3890
ครับ เอา12มองขายมองขายถือก็นี่อยู่บางทีง้อต้นนี้ถือก็นี่อีกต้นนั้นขายร้อยแล้วเนาะตอนนั้นแม่นต้นนั้นขายไปแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ10เท่าไหร่ต้นนั้นขายไปเท่าไหร่
16,000
เอาขายไปแล้ว
ครับผม
กลับมาไปวนเพิ่นน่ะง่วงที่เหยียบเฮานี่โอ้นี่
ต่อเด่น
งัวงาม
มันสิได้เงินบ่
วัวงามวัวงาม
ได้13,000 14,000เนาะทุกวันไปเหลือหยัง
ครับ เท่าแรกผมว่าจะขึ้นไล่สดบ่ไล่ดอก มันง่วนบ่หลายนะ
เอาอยู่
ไอ้ทายอยู่
13,000 14,000มาทุกวันกินอาหารกับเบิด2-3,000
ต่อแล้วแม่ลูกโอ้ยตัวนี้เอ้ยลูกมันขายแล้วบ่วะฮะลูกมันขายไปไหนมั้งลูกมันขายไปแล้วบ่นี่ฮะลูกมันขายไปแล้วบ่เขาก็เขียนสีลูกมันน่ะฮะ
พ่อใหญ่เล็กแล้วก็สิเอาหมื่นพันคือกันเอาไง
เอ้า
มักกระดูกมันโผล่เลย
คนละตัวเออมันคนละตัวพี่น้องกัน <laughs> เหลือแม่ทีนี่เหลือแม่มันบ่ลูกมันขายไปแล้ว
ตัวละ 7,000
ฮะ ลูกมันขายไปแล้ว ลูก โอ้ย พี่น้อง งัวแฝดมาบ่ทันเด้อ อุ้ย ลูกเขาซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ตัวเท่าไหร่เฮ้ย
ตัว 7,000 ครับ
ตัวละ 7,000 บ่
ครับผม
เอา ถ้าชาวบ้านจะขาย 7,500 ขายบ่ บ่ขาย เขาขายไปแล้วเนาะ
ขายแล้วครับ
พี่น้อง งัวแฝดเด้อ ผมมาบ่ทันเขา แฝดผู้แฝดแม่นี่มันซื้อไปได้บ่เนี่ย บักแพงซื้อ คนซื้อคือแพง บักแพง โอ้ย พี่น้อง งัวแฝดเขาซื้อไปแล้วพี่น้อง ตัวละ 7,000 น่ะ เอา โอ้ แฝดอีหลีวะ เหลือแม่มันน่ะ ไป เฮ้ย จังได๋จะเอาลูก เอาแม่ไปนำเนาะ ไป เขาซื้อแม่ไปเรียบร้อย เอ้ย เขาซื้อลูกไปเรียบร้อย ตัวละ 7,000 พุ่นว่ะ โอ้ย งามว่ะ
ขายตัวละ 3,000 อยู่แล้ว
โอ้ย มาบ่ทันว่ะตัวนี้ว่ะ ผมบ่ได้บอกพี่น้องทางบ้าน เขาซื้อไปแล้ว ลูกตัวละ 7,000 น่ะ งัวแฝด งัวแฝด โดยส่วนหลักแล้ว ถ้าผู้แม่นี่ ผมสิพ้อเฉพาะผู้แม่ ตัวแม่มันสิ ถ้าเป็นตัวแม่มันสิเป็นหมันเด้อ ตำรามันว่าซั่นเด้ ก็บ่ได้ไปบอกเสียงดัง เดี๋ยวคนซื้อมาเขาสิด่าผมน่ะ โอ้ <laughs> บุบุลงเร็ว ดีแต่ว่ามันย่างได้ เอา อ่ะ โอ้ มื้อนี้คนย่างได้อยู่เว้ย มันบวกปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไป นำมาเรื่อยๆ พี่น้องเด้อ FC ของโชคดีเนี่ย มันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ผมบ่ทันได้เบิ่งหยัง เอาเบิ่งตัวนี้ก่อน โอ้ย ตัวนี้ก่อน โอ้ โบะอยู่เว้ย แม่แดดแง่ตาวะ โอ้ย ตัวนี้ก็ตุ่มเนาะ พอเอ้ย สุดท้ายกูต้องย่างกลับมาคือเก่าว่ะ กลับมาทางนี้คือเก่า โอ้ย ตัวนี้น้อยจักบาทละวะยาย จักบาทยายตัวนี้
อันนี้
จ้า
6,500
6,500 6,500 โอ้
ได้ ได้ กำไรก็บ่ได้
ตัวแม่เด้อพี่น้อง เอ้า ตัวแม่ เออ พอได้อยู่ คันตัวผู้ก็สิต่ออยู่ ตัวแม่ ตัวแม่ อุ้ย 6,500
ไอ้ลูกแม่บ่เอาหลายดอก 16,000
ต้นนั้น ต้นแม่ลูก 6,500 แม่ลูกหลายปานใด
16,000
6,500 กับ 16,000 แม่ลูกได้เบิ่งกัน
แรก
ลูกแรก ลูกผู้ ผู้เฒ่าเนาะ เอา มักตัวนี้วะ ผมมักตัวนี้ หม่องขาย 5,000 ขายบ่ เจ้าขายบ่
5,000 เพิ่นมาให้แล้ว เพิ่นเอา 6,000
<laughs> ขายงัวหูละ <laughs> ตั๋วผมไปได้ ผมตั๋วผม ผมขายงัวนี่ เขาให้ละ 5,000 เลยเนาะ
แม่น
เอาเบอร์มาใส่มา เดี๋ยวค่อยโทรหาเจ้า
เต้ย เต้ย ของเต้ย
ใช้บักเตย เตย บักเตย เตย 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 ขายอ้ายบ่ 5,000 เฮ้ย ขายอ้ายบ่ 5,000 อ้ายจะเอาขึ้นรถมอไซค์เลย เอ้ย ถ้าขึ้นรถกระบะ เฮ้ย เต็ม ขายอ้ายบ่ 5,000 น่ะ เท่านั้น
5,000 จังไหนก็ให้ 5,500
เอาใส่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวข้อยสิโทรมาถาม
844
0844
759
759
768
768 5,500 พี่น้องครับ <laughs> บ่
ให้บ่ 5,000 เอาไว้
5,000 5,000 บ่ซื้อไปเลย
นั่นที่เขาให้บ่
บ่ มันให้ 5,500 มันจะกำไรผมอยู่ นี่เด้ เจ้าของมาอยู่นี่
บ่ เจ้าของเตย
นี่คนที่ขายไปแล้ว
เขาบอกเตย
เอาไป บ่ นี่ของเจ้าของบ่นี่ บักเตยซื้อเอาแล้ว บักเตยเอาไป <laughs> โอ้ย คันคอมัน <coughs> ว่าหน่อยตัวนี้ 5,000 พี่ 5,500 พี่น้องครับ 5,000 มันก็สิขายอยู่ดอก โทรเอาเด้อพี่น้อง เบอร์เมื่อกี้น่ะ มา มาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า โอ้ย มาแล้วเว้ย เอาทีมงานราศีสไลด์เฮา <laughs> มาก่อนได้หลัง มาทีหลังนั่งหน้าเพื่อน เดี๋ยว เบิด เอ้า ตัวน้อยนี่ 5,000 ขายอยู่พี่น้องครับ โทรมาเมื่อกี้ เบิกเปรมเนี่ย เปรมเบิกเตยนะ เอ้า ตัวต่อไปตัวนี้ โอ้ย ตาพี่น้องเด้อ เริ่มปล่อยของแล้วไปที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย งัวงามงัวเลี้ยง ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปโชคดีนัดนี้เด้อ เจ้าเสียใจเด้อ เริ่มปล่อยของแล้วนะ งัวงาม เอ้า วุ่นวายแฮงเลย วุ่นวายเลย วุ่นวายเลย แม่สาวน้อยอายุ โอ้ ถือตัวเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่ ฮะ ตัวละ ตัวนี้ 10,500 ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ 13,000 เด้อ ตัวนี้ 13,000 ตัวนี้ 10,500 เอ้า ของปล่อยของเลยพี่น้องครับ โอ้ ตัวนี้หูมันแหว่งหน่อยหนึ่งเนาะ หูมันแหว่งหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้สวยว่ะ ปล่อยของแล้ว เริ่มปล่อยของแล้ว ออกพรรษาเนี่ยปล่อยของแล้วพี่น้อง 10,000 กว่าบาทเด้อ เอาไว้เลี้ยง งัวนี่อายุประมาณ 6 เดือนกว่าๆ บ่ถึงปี 6 เดือนกว่าๆ จมด้วยขี้โคลนนี่ ความสูงนี่ เอา เท่านี้ก็เว้าดูโพดเว้ย โทรศัพท์จักสิเว้าหยังดอก รำคาญ เว้าอีหยัง เอาขี่ฟาดให้เอารถเนี่ยมันคือเว้า ว่าจะหูเรื่องกันเลยเว้า เอา หมื่นเท่าไหร่ก็ 13,500 ตอนนี้ 10,500 ขายตามราคาหูแวงเนาะ <laughs> หูแวง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาเหล็กมาใส่กันมา
ได้บ่ครับ
เอาเบอร์มากันลูก
เบอร์บ่ครับ
ครับ
098
098
069
069
8900
89
8900
0เอาไหม
0 098 069
098 098
069
069
8900
8900 13,000 กว่ากับ 10,500 เอาโหลเว้ามาน่ะจักสิฟังผู้ใดแนวตัวนี้เอา อุ้ย เดี๋ยวสิลงให้แป๊บเดียว ผมสิลงคลิปเลี้ยวให้พี่น้องเด้อมันสิฟังกันเด้องัวอยู่สนามอยู่โทรโลดโลด มีสองเครื่องน่ะ ดึงมา โอ้ย มักตัวนี้วะ บักฮาเป้บ่ใครเฮาเว้ย 5,000 5,000 ซื้อมาไว้อยู่ ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ในกระเป๋านี่ซื้อมัน 5,000 นะไปไว้มันบ่ยอมขาย
ซื้อมันเดียวบักเตย
ถ้ามันซื้อผมสิเอาไปให้ไปส่งบ้านผมเนี่ย ตัวละ 5,000 พี่น้องครับ แต่ขายอีหลีมันบ่ถึงขนาดหรอก ใช่แล้วใช่แล้วโอ้ยไปเบิ่งโอ้ยไปเบิ่งอีหยังอยู่ ของแปลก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  เอาของแปลกเว้ยเฮ้ยมาจังไดนี่มาจังไดนี่ อนุบาลดอกรักนั่นเหรอเว้ยโอ้ย ขี้ตม เจ๊ฝน เจ๊ฝนคนสวยเอาเพื่อดิล่ะ <laughs> บ่มักบ่บ่มักของแปลกว่ะเจ๊ฝนเจ๊ฝนคนสวย มาจากไหนวะนี่วะเดี๋ยวนะเบิ่งกันเด้อ
เต็มมันเลย
อุ้ยเด้อขอโทษโทษ โอ้แฝดสี่วะนี่เฮ้ย เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ มาจากไหนนี่แฝดสี่เด้อพี่น้องครับ
แฝดสี่บ่นี่แม่มันอยู่พี่
พี่แม่มันสีแดงๆพี่
แม่มัน
เออเบิ่ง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 
พูดพ่อมัน
ปูด แฝดสี่พี่น้องครับ ใส่ละเจ้าของอยู่ใส่ละ ของโตบ่เฮ้ย
แม่อยู่นี่
เอามาจากไหนนี่แฝดสี่นี่เหรอ ตอนนี้
ความนม
โอ้ยนี่ โอ้นี่แม่มันอยู่นี่นี่แม่มันอยู่นี่แม่ไล่ๆนี่ไปเหรอเฮ้ยแม่นไปเหรอ
ไม่ได้ละบ้าน
โอ้พอมันอยู่นี่
16 ค่ำแล้วไปวัดเด้อ
เอ๊ะ
เจ้าของว่าคันมื้อใด16 ค่ำแล้วไปวัดแน่
15 ค่ำเดือนสี่
โอ้ยนี่แม่มันพี่น้องเขานี่ออกมาสี่โตพี่น้อง
นี่
มาคักว่ามึงมาที่นี่ ตัวนี้ตัวผู้อะโอ้ยผู้สี่ตัวก็มันสิเตะเฮาเดี๋ยวเราเตะเดี๋ยวดีดมานี่เป็นเรื่องเลยว่าแม่นพี่น้องที่เว้านี่คือหยอกล้อซื่อเด้พี่น้องตัวผู้ทั้งสี่ตัว ตัวแป้มาจากไหนเฮ้ยนั่นเฮ้ย เขาเลี้ยงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายทายว่า ถือตัวใด
คู่ละ3,000ครับ
คู่ละสะ ตัวว่าผิดเดี๋ยวสิลงตัวนี้เลย ตัวละ1,500พี่น้องครับ 1,500เด้อ1,500เด้อ จบกระบวนเดียวเลยพี่น้องตัวละ1,500เด้ อาจจะเป็นง่วงแต่ว่าตัวง่วงขุนเนาะ ตัวเอาไปเลี้ยงดีๆไปตัวไปเลี้ยงดีๆเดี๋ยว ตัวเอาไปเลี้ยงดีๆเดี๋ยวจะลงให้ตัวนี้เลยไป ไอ้มันมีง่วหน่อยที่เป็นง่วไอ้ ง่วลายๆนะพี่น้องครับ
เอารถแล้ว เอาลงจากรถอีก
แดดส่องตาแล้วเออมันนี่ก็พอย่างได้อยู่อึ๊บอุ้ย แต่อย่าตกมาอีกเด้อมันสุก เอาอย่าลงประเด็นแล้วง้อมันขึ้นได้พี่น้อง ง้อมันขายดีเขานี่เพราะว่าจะไปบอกมัน
มือวันศุกร์
ไสล่ะ
สองศุกร์ขึ้นมาหันเด้
ไสล่ะ
นี่ครับ
เหลืออีกตัว เหลืออีกตัว เหลือตัวเดียวเนาะ
ไม่งั้นละแม่นึงนาดังแล้วตัวหนึงครับเพราะว่าอาม่าตัวหนึงครับ
เอามาขายครับ
ใส่ไอ้มันเนื้อไป
นาแดนครับ
หน้าแดนไป
12,500ครับ
12,000โอ้อ้วนอยู่เด้อเดี๋ยวมาถ่ายก่อน อ้วนอยู่อ้วนอยู่ สมราคาอยู่ดอกอ้วนอยู่ อ้วนอยู่อ้วนอยู่ มา หางบ่ออกเนาะ ออกแต่หน้าผาก ออกแต่หน้าผากเอ้า แต่ว่ามันออกลูกเป็นเท่านั้นนะพ่อพี่น้องครับ
ขายหรอ นายตัวน้อย
แต่ว่ามันออกลูกเป็นเท่านั้นล่ะ แต่มันออกลูกเป็นเท่านั้นล่ะพี่น้องครับ
งานออกลูกเป็นครับออกลูกเป็น
ออกลูกเป็นเด้อบ่แม่นตัวผู้เด้
นมซีหีหนึ่งครับ
ถูกต้อง ออกลูกเป็นพี่น้อง เอา12,000
12,000ครับ12,000ครับ
ใส่เบอร์มาก่อนเร็วตัวนี้ใส่เบอร์มาก่อน
080ครับ
080
720
720
6157ครับ
ครับ มาตัวนี้คู่นี้ เอา
ผู้นี้กับมี่ครับ
ครับเจ้าเดียวกันครับ
ไม่ใหญ่ไรไปไหนไม่ใหญ่ไรไปไหน
ไม่ใช่หรอกครับ
ครับ
8,500ครับ
1,500
8,500ครับ
8,500เนาะ
ครับ
เอาไม่ใหญ่8,500เด้อ
8,500ซื่อๆผมมีมือ
เอากับสมราคาแล้วพี่น้องต่อกันเอาตัวกลางไรไปไหนตัวกลางสำคัญบ่
15,500ครับ
เนี่ยมัวสำคัญบ่ กับงัวตัวเดียวกันน่ะ <laughs> เอา15,500เด้อตัวนี้นะพี่น้องตัวกลาง นั่นอย่าโทรมาหาผมได้ผมบอกแล้ว ผมลงคลิปปั๊บมันมักโทรหาผมตัว <laughs> เอามือหนาพันหนาเบอร์เดียวกันกับเมื่อกี้ หัวแดนสามตัว มา
ไว้ทางหลังไปกับปู่เลยบาท
เป็นอะไรเอ งวดโตบ่เอ โอ้เอาจุงไว้วัน เอมันซื้อกันเอกันทะลมตัวซื้อตัวใดเอ
ผมต่อตัวใหญ่
โอ้ หามเอ้ยกูหนีอย่างนี้ มือนี้บ่ได้บูดมาพี่น้องแต่ก็พ่อย่างได้อยู่ตัวน้อยเท่าไหร่ปานใดเฮ้ย ฮะ 6,000บ่ ตัวน้อย6,000ตัวใหญ่เนี่ยเอมันต่ออยู่ เอมันต่อตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวน้อย6,000เด้อ เออมันต่ออยู่บ่ งัวหน่อยๆอยู่ประมาณ5-6,000พี่น้องครับเอ้า เหี่ยวแตกอีกต่างหากเอ้า ใส่ละพอเทียบไปใส่เจ้างัวเจ้าไปใส่
สาวสองแม่
เออเอามา เดี๋ยวของอีมันต่ออยู่บ่ต้องไปวนมันดอก
ขายตัวไหนแม่คุณอา
เออนี่แหละสิย่างอยู่นี่ใครมันต่อผมสิบ่ไปวนมันน่ะ มาเบิ่งแม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาเออแม่สาว โอ้เอาเครื่องพาได้อพี่น้องเด้อเครื่องพาเด้อ
เอางามพอดอก
เครื่องพาดีอยู่เอาอะไรทุกคนมักเด้ แม่สาวเม็ด40ได้อยู่อายุประมาณเกือบปีชนปีเนาะ
ปีละ
ปีกว่าๆเม็ดเกือบ40กว่า
13,000
13ราคามาตรฐานเลยเนาะ
ครับ
12 13นี่ราคานี่พี่น้องนั่น แต่ว่าแข้งขามันดีเด้
ดีหมด
นี่
ปลอดภัยหมดเป่าขาหยังดีหมด
เวลาเบิ่งงัวพี่น้องให้เบิ่งส่วนนี้เขาเรียกว่าสะโพกส่วนนี้มานี่ เด้อ
ดี
เซียนเขาบอกเด้ไอ้พวกลงพวกไอ้ตลาดเขาบอกให้เบิ่งส่วนขามันน่ะ ดากเต็มเนาะคุณหน่อยหนึงเอาเต็ม13
เอาแม่งามก็ไหว
พับหนาดีน้ำล่างได้ครับพี่น้องครับ
ตัวนั้น
ใส่ตัวใดอีกพอตัวใด
ตัวนั้น15,500
ตัวนี้13ตัวนี้15,500เอาเบิ่งอีกตัวหนึงของพอเทียบ อุ้ย ย้อนแสงย้อนแสง 10 11,500 10,500ตัวนี้น่าจะประมาณสักเก้าแปดเก้าพันได้อยู่แต่ว่ามันของแพงไปต่อเอา หมื่นหลอดได้อยู่ตัวนี้หมื่นหลอดขายป่ะตัวนี้พอเทียบ หมื่นหลอดขายป่ะ
แล้วก็
ตัวนี้หมื่นหลอดขายป่ะ
บอกเขาให้อยู่500อยู่
โอ้คู่ขึ้นมา500เนาะ
เออ
มาเอาเบอร์มาใส่เร็ว 0
098
098
424
424
5961
5961พอเทียบเด้อตัวนี้หมื่นโพขึ้นมา500
ให้แล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้มันก็เต็มราคาอยู่เนาะ
ตัวนี้เขาว่า2,000
เออ
ขายบ่ได้ ตัวนั้นเขาว่า500ขายบ่ได้
500ขายบ่ได้ บ่งามหลายปานใดอีพลอย เมื่อกี้โตเมื่อกี้บ่ โตใหม่ตินี่ เจ้าสิย่างไปไสนี่ย่างไปย่างมานี่ ย่างมาโชว์บ่ <laughs>
จุ่งไปหาคนซื้อ
โอ้ตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยววันนี้ไม่นี้จะเฝ้าหนี้ ข่อยพ้องงามมาสิทายก่อน ตัวนี้ 12,000 ขายบ่ 12,000 ขายบ่ <laughs> เอาสิขายเท่าใดเอาขายเท่าใด เอาผู้ใหญ่มันคนต่ออยู่แซวกันเล่นหูจะหูจะหูจะมาทุกคนเนี่ยตั้งหอยอยู่นี่เท่าใด ผู้ใหญ่ให้เท่าไหร่ผู้ใหญ่ ให้ใช้บาทผู้ใหญ่ แก้วเท่าไหร่
จักเราเสียจะไหนบ่ฮู้เราบ่ขายบ่ขายอยู่น่ะ
บ่ขายอยู่เอาบ่ขายก็บ่ถามเรา แล้วเราจะให้เราอีก
ให้เรา2,500
ก็บอกแล้ว 12,000 เขาบอกเมื่อกี้ 12,000 ผมบอกว่า 12,000 เราบ่ขาย
แล้วให้เรา2,500เราบ่ขาย
เอาเราบ่ขาย เช่าเท่าใดพอ 15,000 บ่ เช่าเท่าใด เอ้า ว่าจังไดก็บ่เอาบ่อื้อบ่อึ้งอยู่ โอ้เจ้าของบ่อยู่ เขาให้ละ 12,500 เพิ่นบ่ขายเพิ่นว่า ก็แสดงว่าต้องราคาหลายกว่านั้น <coughs> ตัวนี้ต่อเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งัวพอเทียบ ไป ก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับเฮาก็เว้าหยอกล้อพี่น้องนี่คือการวัดศิลป์ในการต่อรองงัวเด้ โยนหินถามทางก่อนค่อย มื้อนี้พ่อค้าบ่มาว่ามื้อนี้วะ พ่อค้า บ่ได้มาหลายเด้
ว่าบ่ต้องไล่บ่ต้องไล่ก็เบิ่งแต่ท่านอนเขาก็ฮู้แล้ว
ใส่ละพ่อเจ้าเบิ่งตัวใด บ่เอางัวลายไปขายนะเนี่ย งัวลายตัวละ 1,500 น่ะ เขาบ่ซื้อเนาะงัวลาย เจ๋ใหญ่เรา เอา วนอยู่ที่นี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปไสเด้อมาประเทศนี้กลางสนามแล้วเนี่ย ตรงกลางสนามแล้ว ตัวนี้วะ กลางสนาม มันพื้นที่พ่อย่างไหนอยู่พี่น้องมัน พื้นที่มันบ่ลมหลายน่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกลางสนามก่อนอ้าวมึงแม่ลูกไว้พ่อแม่ลูกตัวนี้เหรอ แม่ลูก ลูกแม่ลูกเนี่ยประมาณ6 เดือน 5-6 เดือนนี่แหละ เดี๋ยวมันจะขายเท่าไหร่ถามให้เด้อครับ โอ้เท่านี้เราก็เว้าดูเว้ย ฮัลโหลเราก็เว้าดูดู แม่ลูกลูกแม่ขายแล้วบ่ ขายแล้ว เท่าไหร่อ้าย ฮะ สองเพียงเลยบ่ เออพอรุ่นพอรุ่น สองเพียงพี่น้องครับ แม่ลูกลูกลูกแม่20,000กว่าๆ มีคนมาต่ออยู่ แม่เป็นงัวเขามีลูกมาแล้วตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ สองของเราบ่เบิ่งกันนะ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองบ่ฮู้เด้อเบิ่งบ่ออกเพราะว่ามันแม่มันเอา เขาไอ้มุดมันขี้โคลน เบิ่งบ่ออกโอ้น่าตัวที่สองว่ะ20,000พู้นน่ะเขาเบิ่งอยู่ เบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ โอ้แต่แม่ด่างแวบว่ะ ราคาอาจจะบ่ถึง20,000เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วด่างดักแวบๆแต่ว่าลูกมันงามว่ะ ลูกมันงามว่ะแต่แม่มันจ่อยโพดว่ะ แม่มันตีเป็นเนื้อไป หายตัวใดแล้ววะ
95ไปได้ไป มันบ่แม่นงวดจอยเพราะนั่น
โอ้ลูกมันงามว่ะเนาะ
ครับผมรถงาม
อ้ายเลาให้หลายปานใด
เพิ่นสิเอาแต่แม่มัน
โอ้แม่โครงแม่มันให้เท่าใด
สิเอานำเพิ่น9,500
เก้าที่เหลือเป็นราคาลูก
ครับผม
<coughs> ประมาณนั้นล่ะ คือว่าเป็น เอา
ผู้ยกไปเลยเพิ่นก็บ่
ยกไปซะเนาะ แต่ว่าจะทำให้เจ้าแยกแม่ไปแล้วลูกขายออก <laughs> เอาเบอร์มาใส่อ้ายก่อนเร็ว เบอร์มาใส่เร็ว
ฮะ
เบอร์มาก่อนเร็ว หรือสิขายเองมานี่มาลูกมา
เบอร์ใส่เพิ่นนั่น
เอาเบอร์มาใส่ไปเร็วแล้วจะลงไหนนี่ครับ
เออ
098 470 9144งัวอยู่สนามเดี๋ยวสิลงเลี้ยวให้นะ แม่เพิ่นให้ละหมื่นหมื่นเอ้ย9,000แต่ว่าลูกมันนี่สิเป็นราคาลูกแต่ว่าผมแจ้งว่าถ้าเกิดว่าแยกแม่ไปลูกมันสิขายบ่ออก ก็พูดตรงๆนะพี่น้องเนาะ เอาสอนกันไปนะ คือว่าเอาไปของตัวไอ้ นะ เอาลูกไปกัน อย่าได้แต่แม่มันเอาขันต่อเอาเด้อ มัน โอ้ โอ้มื้อนี้ยางนิ่มเนาะ มันไม่เละเนาะมื้อนี้บ่เละ วังหินดีบ่
ดีครับ
ดีเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวจะไป วันพุธเนาะ
ครับ
พุธ จะไปวังหินวันพุธมีตลาดวังหินนะพี่น้องวันพุธเข้าบ่ายบ่
เอาบ่ายขายมันเช้าตอนบ่ายก็ขายตอนเช้าก็ขายรู้รหัส
หมายความว่าเขาต้นบ่าย
ตอนบ่ายวันพุธ
วันพุธ
ตอนบ่ายเริ่มขายเลย
ขายเล่นบ่
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับ มีตลาดวังหินแต่ว่าผมสืบไปอยู่รอบหนึงอยู่รับปากหมู่ไว้หลายคนแล้วว่าบ่ได้ไปเด็กเทื่อเอ้าแม่ลูก แม่ลูกอยู่บ่นี่ <laughs> ว่าอยู่โนแม่ลูกแม่สาวสองสาวเท่าไหร่สาวเท่าไหร่สาวใหญ่เท่าไหร่นี่อีกแล้ว
ครับ
สาวใหญ่อะไรปานใด
เช้าใหญ่ไว้1,000ครับ10,000
1100สาวน้อยอะไรปานใด
8,000ครับ
1100ก็8,000เอาประมาณนี้เด้อตัวนี้1100ตัวนี้8,000เนี่ย8,000ครับ1100 8,000เอาเม็ด30ไปปลายๆตัวนั้นเม็ด20กว่าๆงวดนี้ตัวนั้น7 เดือนกว่าตัวนี้ประมาณปีโพแล้วล่ะ <coughs>
เก็บขากับทำใต้ด้วย
เอ้าหางได้กกหางดีอยู่ครับพี่น้องราคาประมาณนี้เหลือท่านมีตัวนี้บ่งัว
ครับ
เอาเบอร์มาใส่ลูกเบอร์
093
093
435
435
99
99
43
43ทีมงานวังหินเฮาวังหินบ่เคยนอนจักเทื่อวังแต่หินว่างแต่หินบ่เคยได้
ใส่อยู่
เล่อะไรมาไหนผู้ไหน
14,500ครับ
เออโอเคลูกพี่เอาเดี๋ยวจัดให้
เล่เล่บักเทิก
เอาไป500มึงไปทำ1,000เอา1,000ไปแบ่งเขาดูไหม
ไปไหนอยู่ตัวไหน
โอ้ยหัวนี่เลือดสูงนะนี่เอาพี่น้องที่ว่าถามหาชาโลเล่พอแล้วตัวหนึงเด้อเล่เลือดสูง สังเกตจากหยังหัว
ราคาย่อมเยา
ราคาย่ำเยาหมื่นเท่าไหร่เมื่อกี้หรือ
4,500
14,500
สุดยอดเลยพี่ข่อยเก่งสุดแล้ว
อีเล่เด้อพี่น้องเด้อเล่มีคนถามว่าพ่อเล่ท่ายให้แน่พ่อเราหัวเลือดสูงพี่น้องพ่อพันธุ์เอ้ยงัวขุนเหินงัวขุนเอาเม็ดมันจมในขีดโคนหนึงอีเล่อีเล่อีเล่พ่อตัวหนึงเด้อบักเล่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 ตัวหน่อยแม่ของเจ้าป่ะนะบ่
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วขายอะไรไปแล้วมาเอาเหล่มาใส่เบอร์เหล่มาใส่เร็ว0
088
088
703
703
5517
5517เล่ตัวผูเด้อพี่น้องหมื่นกว่าบาทเอ้าคนกันโอ้ยอีหานี่ติดผู้เบาได้ยางวนไปมาอยู่นะเลือดตัวนี้พ่อไปเดือดพี่น้องแน่นดีวะเลือดสูงนะเลือดสูงอยู่
ยังเขาดูอยู่
ได้กี่ตัวแล้วจากตัวเหรอเขาท่านไหนเลยบ่
ขับเป็นไหมเดี๋ยวมันขาย
<laughs>